ใช้ยาหยอดตาอย่างไรให้ถูกวิธี วิธีการใช้ยาหยอดตาชนิดไม่มีหลอดหยด ง่ายๆ เพียง ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ล้างมือให้สะอาด สอง เปิดฝาครอบขวดยาออก วางบนพื้นราบที่สะอาด โดยให้ฝาหงายขึ้น ไม่ต้องวางฝาครอบบนพื้น และระวังไม่ให้ขอบฝาสัมผัสกับมือหรือสิ่งใดๆ สาม นอนหงายหรือนั่งเงยหน้าขึ้น สี่ ใช้มือข้างที่ถนัดถือขวดยา และใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือของมืออีกข้าง ดึงเปลือกตาล่างลงมาให้เป็นกระพุ้ง และเหลือบตาขึ้นข้างบน ห้า หยอดยาหนึ่งหยดลงในกระพุ้งของขอบเปลือกตาล่าง โดยระวังไม่ให้ปลายหลอดสัมผัสกับตา ขนตา เปลือกตา มือ หรือสิ่งใดๆ ปล่อยมือจากการดึงเปลือกตาล่าง และหลับตาเบาๆ เป็นเวลา หนึ่งถึงสาม นาที ข้อแนะนำอื่นๆ หากต้องใช้มากกว่าหนึ่งหยด ให้หยดยาครั้งแรกหนึ่งหยดก่อนจนครบขั้นตอน และเริ่มขั้นตอนใหม่เพื่อหยดอีกหนึ่งหยด แต่ละหยดห่างกันประมาณ หนึ่งถึงห้า นาที ถ้าต้องใช้ยาหยอดตาสองชนิดขึ้นไป ควรเว้นระยะห่างในการหยอดตาแต่ละชนิดประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ถ้ายาอีกชนิดเป็นยาป้ายตา ให้ใช้ยาหยอดตาก่อน และรอประมาณ สิบ นาที จึงใช้ยาป้ายตาได้ หากมียาล้นออกมาจากตา อาจซับยาด้วยผ้าหรือกระดาษที่สะอาด ยาหยอดตาบางชนิดควรเก็บในตู้เย็น หลังจากนำยาออกจากตู้เย็น ควรคลึงหรือกำขวดยาไว้ในอุ้งมือสักครู่ เพื่อให้มีอุณหภูมิของยาใกล้เคียงกับอุณหภูมิของร่างกายก่อนหยอดยา ยาหยอดตาบางชนิดอาจทำให้รู้สึกขมในคอ การใช้นิ้วมือกดหัวตาเบาๆเป็นเวลา ห้า นาที ช่วยลดโอกาสเกิดอาการไม่พึงประสงค์ดังกล่าวได้ และสุดท้าย ผู้ใช้เลนส์สัมผัสควรถอดเลนส์สัมผัสก่อนใช้ยาหยอดตา ขอขอบคุณ คู่มือทักษะตามเกณฑ์ ความรู้ความสามารถทางวิชาชีพ ของผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม ถ้าทราบวิธีการใช้ยาหยอดตาที่ถูกต้องแล้ว อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะครับ